เมื่อพศสองพันสี่ร้อยกว่าพศสี่ร้อยกว่าในเป็นคัมภีร์ฉบับที่สาม จึงเกิดพระไตรปิฎกขึ้นใน
ขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์ทางสงขลาได้รับคัดเลือกจากการประคณะกรรมการจากสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทย มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ
นะครับวันนี้เบื้องต้นต้องต้องขออภัยด้วยที่ช้ากว่ากำหนดนิดนะฮะตอนแรกนี้เชิญมาเป็นประธานในเวลา เก้าโมงเช้าแต่เนื่องจากวันนี้ทางสำนักงาน ทางอาจารย์นะครับบอกว่าคุณแม่ผมเองก็เป็นประธานผู้สูงอายุประเทศไทยเนี่ยเข้าสู่ สังคมผู้สูงอายุนะครับแต่การเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุการนะครับเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆขึ้นไปนะครับตัวนี้คือส่วนหนึ่งที่ระวางต่างจังหวัดหรือมาจากต่างอำเภอนะครับอย่างน้อยสุดก็ นะครับแต่ว่าเนื่องจากขณะนี้ยังไม่เรียบร้อย ขณะนี้กำลังรอนิดหนึ่งเนื่องจากว่าขึ้นทะเบียนกรมศิลป์นะครับหลังจากปรับปรุงเสร็จก็จะกลายเป็นสโมสรช่อลำดวนสมิลาการให้สัมปทานเอกชนไปผมไปดูในหดหู่มากนะครับเพราะว่ากลายเป็นที่ที่เป็นที่อยู่แห่งหนึ่งนะฮะวันนี้ท่านท่านว่างอาจจะค้นไปดูใกล้ๆสวนเสรี ท่านลงไปดูด้วยความชื่นชมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นประโยชน์อย่างมากอีกส่วนหนึ่งยำ มีทั้งผัดหมี่ นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ญาติผม
เขียนขยายความมาซิว่าท่านเข้าใจว่าอย่างไร เพื่อจะทดสอบว่ามีความรู้พอจะไปแปลพระไตรปิฎกหรือไม่ผลของศรีลังกา ไม่ได้เป็นภาษา ไปตะวันออกกลางเนี่ยไปในตลาดเนี่ย คนขายของเนี่ยนี้เป็นท่าที่พร้อมจะลุกขึ้นไปรับใช้ เพราะเขาเป็นเก็บไว้ใช่ไหม เพราะให้ผู้ชายเก็บไว้เนี่ยลูกเขยนั่งขัดสมาธิได้ไหม ไม่ได้ต้องนั่งเนื้อแปลว่าหนุ่มเจ้าหนุ่มนะ ภาษาภาคกลางแปลว่าอะไรแต่สังคมไทยเนี่ยอยู่อยู่อยู่เนี่ย อารยธรรมใหญ่ครอบงำเลยแต่สังคมไทยเรา นั่นก็คือว่า มีการศึกษานะมานั่งขายของในตลาดเนี่ย แม่ค้า เพราะนั้นเข้ามาในบ้านนะสมัยก่อนเราไม่ได้นั่งเก้าอี้แบบนี้นะเรานั่งหมดเลยนะ การแสดงจาก นครศรีธรรมราชนะ